ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
แค่หกเพลงพอ
ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง
หกเพลงก็แบบเกือบครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งแล้ว
แล้วทำอะไรกัน
เราก็เดี๋ยวสามทุ่มเราก็จะปล่อยเพลง
อืม
นั่งด้วยได้ไหม
ไม่รอปล่อยปีเจ็ดศูนย์นะเนี่ย
ก็ทีแรกก็จะปล่อยอย่างนั้นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ได้ปล่อย
<laughs>
ทีแรกเราตั้งใจกันไว้ว่าอย่างนั้น
ใช่ตั้งใจ
อ่า
อยู่แล้วครับ
ไว้อย่างนั้นทีแรกนะ
ตั้งใจว่าอย่างนั้น คนตัดต่อนี่ก็ เอาเอาจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ
อืม
ใช่ครับ
เออกลัวงานไม่ดี
ยอด
คือต่อเวลาทดเวลาบาดเจ็บเลยครับ
นี่ขนาดปล่อยแล้วนี่ตอนนี้เรายัง
เออ ยังไม่ได้ปล่อย
ใช่ครับ
โอ้โห
กำลังปรับตัวหนังสืออยู่เลย
<laughs> คือถ้าเป็นเด็กลูกเล็กเด็กแดงนี่เขาไปนอนก่อน
เออ
ไม่ได้ดูเลยเพลงวันนี้
อ่า ดีเจป๋อมบอกว่าอุตส่าห์หาลิงก์นึกว่าปล่อยแล้ว
อ่า <laughs>
เลื่อนพรุ่งนี้บ่ายดีกว่าไหม อันนี้ประชดนะเนี่ย
โอเค อะไรอีกครับห้องอัด เสียงสถานที่นี่คือ
อ่า
เออ
ห้องอัดเสียง
ห้องอัดเสียง
ขอบคุณทุกท่าน
P Studio
ดีไหมที่ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องแค่นั้นหลักก็พอแล้วมั้ง
เกี่ยวข้อง
เออ
อะไร
ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่าน
มันก็บ่คือบ่ใส่ก็ได้
เออว่าสันก็ไม่ใส่กันเลยหรอกครับ
<laughs> แม่นครับ
งานสำนัก
เออ
แม่น
จบ
เอานิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ไม่เป็นไร เราก็ขอบคุณใน ลิงก์ข้างล่างอยู่แล้ว description
ใช่ครับ
ดีไหม
มัน
อืมเอา
ถ้าถ้าสิเอาซ้ำมันถ้าใส่มันจั่งสิคือครับ ถ้าจะเอาซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นตอนจบเครดิตตอนจบ
อืม
หรือสิใส่รายละเอียดนั่นแต่ว่าบ่เอาเบิดเอายิบยิบย่อยออกมาเอา
ก็ได้ครับแล้วแต่
เดี๋ยวสลับ
ได้รับขอบคุณจาก สามคนฟิล์ม
ประประมาณนี้ครับ
ได้ครับ
เราเราสิเอาหรือเอาซ้ำนี้
เอาแค่นั้นละมั้ง
มีอย่างเนี้ยใช่ครับ
เบิ่งเบิ่งอ๋ออ๋อแสบปิดคอมแล้ว
ไม่ไม่ผมส่งให้แล้ว
ส่งให้แล้วแม่นบ่
แมนครับอยู่เฟซเนี่ย
เฟซ
แบบ
พี่
เฟซสาธาเฟซสาธารณะแม่นบ่
ว่าไม่น้อยเกินไม่น้อยเกินไป
อ่าเฟซสาธารณะ
เฟซสาธารณะ
ไม่เยอะเกินไปแต่มีความพอดี
ครับ ที่เฟซสาธารณุนั่น
เพชรสถานะ เห็นฮอดหวยบนหวยล่าง
<laughs> เออเป็นไงทีนี้
นะ
แทงแล้ว
แทงแล้วเรียบร้อย
พีมิวสิกร้อยเอ็ดนำเนาะ
เออแม่น
อันนี้ก็ สารคามก็ไม่ได้ครับต้องเป็นร้อยเอ็ดนะครับ
อืม
พีมิวสิกร้อยเอ็ดแม่
ร้อยเอ็ดนะครับอย่าไปสารคามนะครับถ้าไปสารคามไม่เจอนะครับ
ไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอครับได้ขับรถมาร้อยเอ็ดนะครับ
ต้องพีร้อยเอ็ดเออ
ต้องพีมิวสิกต้องพีมิวสิกร้อยเอ็ดเท่านั้นนะครับ
ต้องพีร้อยเอ็ด ลูกค้าหลายคนถามว่าพี่อยู่จังหวัดไหน
อืม
ก็ชื่อข่อยพีร้อยเอ็ดไหม ร้านพีมิวสิกร้อยเอ็ดไหม
เออ
ก็ไม่หาที่
เออเจ้าเจ้าอ่านยังไงเออ
จังหวัดนึกว่าจังหวัดไหน <laughs> บางคนเขาก็ลืมนะ นึกว่าฉายา
เออ
เออ
ผมก็